นักลงทุนจีนค่ะได้เข้ามาลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ของไทยอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ครองอันดับหนึ่งเมื่อเทียบกับชาติอื่นๆที่เข้ามาลงทุนในไทยค่ะตั้งแต่ปี 2561 มาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะการโอนกรรมสิทธิ์อสังหาริมทรัพย์ให้กับชาวจีนค่ะนั่นคิดเป็นสัดส่วนถึง 48% ถึง 55% ของมูลค่าการโอนกรรมสิทธิ์อสังหาริมทรัพย์ให้กับชาวต่างชาติค่ะ หนึ่งในพื้นที่ของไทยที่เจอคนจีนได้เยอะนะคะนั่นก็คือห้วยขวางค่ะประธานเครือข่ายห้วยขวางบอกว่าตอนนี้นักธุรกิจจีนที่เป็นคนรุ่นใหม่เข้ามากันมากกลุ่มคนที่เข้ามาอายุ 30-50 ปีนะคะส่วนใหญ่สนใจธุรกิจร้านอาหารค่ะซึ่งกลุ่มลูกค้าหลักก็คือชาวจีนที่เข้ามาเที่ยวไทยทั้งนี้นอกจากการเข้ามาทำธุรกิจแล้วนะคะพวกเขายังสนใจอสังหาริมทรัพย์ด้วยค่ะ
การเดินทางสะดวกใกล้สถานทูตจีน นะแล้วก็อัธยาศัยของคนห้วยขวางเราเนี่ยเปิดกว้าง
ค่ะ
เป็นสยามเมืองยิ้ม
ค่ะ
นะฮะก็ให้พูดง่ายแขกมาเนี่ยต้อนรับอย่างดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะได้นี่เข้ามานี่คือซื้อลงทุนได้เลยใช่ไหมคะซื้ออสังหาอะไรแบบเนี้ยค่ะได้เลยไหม
มันก็ต้องมีวิธีการนะต้องเข้ามาให้มันถูกต้องนะฮะ
ค่ะ
และอยาก ให้คนทุกคนที่เข้ามาเนี่ย ทำเอกสารก็ดี work permit ก็ดี แรงงานก็ดีหรืออะไรเนี่ยอยากทำมันถูกต้องมันจะต้องไม่ต้องมาเกี่ยวกับเรื่องการตรวจจับหรืออะไรอย่างเงี้ย
ส่วนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะเริ่มฟื้นตัวเช่นกันค่ะผู้บริหารบริษัทด้านอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ของภาคเหนือบอกว่ามีแผนเปิดตัวโครงการ 7 แห่งในเชียงใหม่นะคะมูลค่ากว่า 4,600 ล้านบาททั้งนี้เพื่อรองรับความต้องการลูกค้าชาวไทยและก็ต่างชาติที่เริ่มติดต่อเข้ามาค่ะ นอกจากนี้มีการตั้งข้อสังเกตนะคะว่าลูกค้า49%ของโครงการจะเป็นกลุ่มต่างชาติที่นิยมอสังหาริมทรัพย์ราคาสูงกว่า 3 ล้านบาทค่ะและเป็นกลุ่มที่อยู่อาศัยในประเทศที่มีปัญหาภายในนะคะอย่างเช่นกลุ่มคนจีนที่ต้องการจะหลีกหนีความเข้มงวดของกฎหมายในประเทศรองลงมาก็คือเมียนมาแล้วก็ฮ่องกงค่ะซึ่งเป็นกลุ่มที่มีปัญหาการเมืองภายในประเทศค่ะ
ครับแล้วลูกค้าหรือว่าเป้าหมายของเราเนี่ยอยู่กลุ่มไหนครับเป็นประเทศไหนบ้าง
แน่นอนจีนแน่นอน เพราะว่า
จีนอันดับหนึ่งใช่ไหม
ใช่จีนระดับหนึ่งคืออย่างนี้ครับผมต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า ตอนนี้เราได้รับเขาเรียกว่าอาจจะเป็นผลประโยชน์ของเราก็ได้จากหลายๆประเทศที่เขาไม่แน่นอนทางด้านการเมือง
ครับ ครับ
จีน
อ่ะ
พม่า
ครับ
นะฮะฮ่องกง
ครับ
ที่เขามีปัญหากันภายใน
ครับ
ขณะที่รองประธานกรรมการหอการค้าไทยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะบอกว่าอสังหาริมทรัพย์มียอดสั่งซื้อเข้ามาต่อเนื่องนะคะซึ่งจะส่งผลดีต่อระบบเศรษฐกิจของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งก็กำลังฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องนะคะหลังได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ
ทั้งเป็นคนไทยที่มาซื้อลงทุนทั้งเป็นต่างชาติที่มาซื้อในสัดส่วน 49 หรือว่าเป็นคนไทยที่ซื้อเป็น second home เหมือนเป็นบ้านหลังที่2เนี่ยครับเพราะว่าเชียงใหม่เองก็เดินทางง่ายสะดวกแล้วก็มีศักยภาพในการเติบโต ก็มองว่าถ้ารายใหญ่เนี่ยก่อนที่เขาจะตัดสินใจลงทุนอะไรเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะ survey หรือศึกษามาประมาณนึงตรงนี้มันก็จะเป็นการตอกย้ำว่าถ้าเขากล้าลงทุนเนี่ยแปลว่าเขาก็ต้องมองว่าเศรษฐกิจเอ่ยการกำลังซื้อเอ่ยก็กลับมาเหมือนกันนะครับ
สำหรับช่วงโควิด -19 ระบาดเมื่อปี 2563 ถึง 64 นะคะ ภาพรวมอสังหาริมทรัพย์เชียงใหม่ได้รับผลกระทบอย่างหนักค่ะ นักธุรกิจจำนวนมากต้องปิดตัวนะคะ ส่งผลให้คนตกงานแล้วก็สภาพคล่องหายไปจากระบบมากกว่า80%ค่ะ ประธานศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย บริษัท Agency for Real Estate Affairs นะคะ บอกว่าคนจีนมาอยู่ไทยเยอะอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นพื้นที่ของทรงวาดพาหุรัตน์ช่วงหลังก็ขยายไปที่ห้วยขวางเป็นต้นค่ะ จากข้อมูลการซื้ออสังหาริมทรัพย์ของต่างชาตินะคะ ในปี 2562 ค่ะ ต่างชาติซื้อห้องชุดประมาณ15%ของมูลค่าตลาดห้องชุดทั้งหมดในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ แต่ว่าปี 2563-64 ก็ลดลงมาค่ะ อยู่ที่ร้อยละ 3.5 แล้วก็ขออภัยค่ะร้อยละ 3.5 แล้วก็ร้อยละ 5.4 นะคะ แต่ว่าปีที่แล้วค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นมาร้อยละ 11 นะคะ และปีนี้คาดว่าจะอยู่ที่ร้อยละ 15 ค่ะ มาดูโครงสร้างของการซื้อห้องชุดกันนะคะ ถ้าเรามาดูสัดส่วนค่ะ จะเป็นผู้ซื้อจริงที่เป็นคนไทยอยู่ในสัดส่วน 2 ใน 3 นะคะร้อยละ 20 เป็นนักเก็งกำไร แล้วก็เป็นนักลงทุนต่างชาติร้อยละ 15 ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ แม้กำลังซื้อค่ะจะช่วยกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์ไทย แต่ก็อยากให้ภาครัฐนะคะ มีการกำหนดเงื่อนไขเพื่อไม่ให้ต่างชาติ ซึ่งไม่ใช่เฉพาะคนจีนนะคะ มาแข่งซื้ออสังหาริมทรัพย์กับคนไทยค่ะ
โอ้ก็น่ากังวลเหมือนกันครับ อย่างเช่นออสเตรเลียเขาเลยกำหนดไว้นะครับออสเตรเลียบอกว่าถ้าต่างชาติซื้อเนี่ยซื้อได้แต่บ้านมือหนึ่งนะมือสองห้ามซื้อนะแล้วถ้าเกิดต่างชาติจะขายเนี่ยก็ขายให้กับคนออสเตรเลียเท่านั้นนะถ้าฝ่าฝืนนี่ปรับ3 ล้าน ติดคุก3 ปีนะหรือว่าถ้าเกิดว่าในสิงคโปร์เนี่ยเขากำหนดเลยนะต่างชาติมาซื้อเนี่ยต้องเสียภาษีซื้อประมาณ 30%เมืองไทยเราก็ไม่มีการกำหนดอย่างนี้เนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่และน่ากังวลเพราะบ้านเรานั้นแม้แต่สวมบัตรประชาชนยังทำได้มาแล้ว ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีมาตรการป้องกันเนี่ยจะเสียเปรียบได้ครับ
สำหรับข้อเสนอการซื้ออสังหาริมทรัพย์ของต่างชาติในไทยนะคะ อย่างเช่นการกำหนดให้ต่างชาติค่ะ จะขายได้ก็คือให้เฉพาะคนไทยนะคะ ห้ามต่างชาติซื้อบ้านมือสองเพื่อไม่ให้ราคาบ้านมันเพิ่มขึ้น หรือถ้าจะขายต่อได้นะคะ ก็ต้องซื้อมาเกิน 3 ปีแล้วเป็นต้นนะคะ คุณภาวดีคุณจิรชตาอีกเรื่องหนึ่งสำคัญเลยคือ ต้องการให้เร่งปราบปรามเรื่องของทุนสีเทาที่มาซื้ออสังหาริมทรัพย์ในไทยค่ะ